มีทั้งเวเลสกับแพนด้าผมว่าเวเลสก็หนักแล้วนะแล้วแพนด้ามาอีก จบเลยจบแล้วพี่ จบแล้ว โอ้บอย บอย skin สวยเอ้ย ไอ้เมตตาเมื่อกี้ ไอ้เมดกับเวเลสตาเมื่อกี้ไม่ใช่
เออว่ะอยู่ในตามเมื่อกี้นี่ว่ะ
เอ้ย
ก็งานยาว
โหมันยิ่งเล่นตึงมืออยู่ ช่วยตีหน่อยครับ
มากับใครวะมากับแคลรี่
มาฟังหน่อยครับ เยี่ยม
เฮ้ยเน็ตกูไอ้สัส